CRD นะครับประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับทั้งงานราชการงานเอกชน งานก่อสร้างเกือบทั้งหมดแหละครับยกเว้นงานที่ต้องใช้เครื่องจักรหนักนะครับ
ค่ะ
เข้าตลาดมาตั้งแต่ปี 60 นะครับเมื่อ2
อืม
ปีเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ ผันตัวเองมาทำงานด้านจัดเก็บขยะเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งคือเก็บขยะจากชุมชนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มี ทั้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
และธุรกิจจัดเก็บขยะนะครับ
ค่ะ อืมอ่ะโอเค เรามาเริ่มในส่วนของการธุรกิจสยายปีกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้เราจะลุกไปยังไงบ้างคะทางผู้บริหารมี เขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจยังไงบ้างคะ
ครับคือเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเรามี แนวความคิดที่ว่าจะกลับเข้าไปสู่ธุรกิจงานก่อสร้างร่วมพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
คือทำงานบ้านทำงานอะไรที่เป็น งานที่มันเป็นพื้นฐานงานที่มันมีเหมือนกับเป็นประจำอยู่นะครับถึงแม้จะกำไรน้อยนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็ช่วยทำให้มีฐานรายได้ที่
ค่ะ
มั่นคงขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่าฮะการเข้าไปเราจะเข้าไปแบบไหนร่วมมือกับ partner หรือว่ายังไงคะ
ครับตัวนี้เราก็มีแผนนะครับว่าเรามี partner ของ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่
ค่ะ
ในภูมิภาคนะฮะในเชียงใหม่คือบริษัทออนเซลินเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
เราร่วมมือกันมานานตั้งแต่ทำคอนโดร่วมกันโดยเขาเป็นคนพัฒนา เราเป็นคนก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีแผนร่วมกันว่าเราก็จะทำงาน บ้านพักนะฮะบ้านพักอาศัยนะครับ
ค่ะ
ขนาดแนวราบเนี่ยแหละแต่ว่าเราจะมีกลยุทธ์ใหม่นะครับให้ลูกค้ามั่นใจผนึกกำลังกันนะครับสร้างบ้านคุณภาพที่ดีให้กับลูกค้านะครับ
ค่ะค่ะ
ดียังไงก็คือเราก็ทำโดยอาศัยประสบการณ์ของเราที่เคยทำงานคอนโดระดับใหญ่ๆโรงแรมระดับใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
เรากลับไปทำบ้านสร้างบ้านนะฮะแต่ว่าเราก็มี concept ว่าบ้านที่เราสร้างต้องดี เพราะฉะนั้นเราก็คุยกับพันธมิตรเราว่าเราบริษัทเชียงใหม่ริมดอยเนี่ยกล้ารับประกันบ้านให้ลูกค้า
ค่ะ
นะครับจากที่เคยมาปี2ปีอะไรเงี้ยเราจะเพิ่มประกันให้ไปเป็น3ปีนะครับ
ค่ะค่ะ
ว้าว
อันนี้คำว่า3ปีเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญในความหมายมากขึ้นนะครับหมายความว่า โอกาสที่ถ้าเกิด บ้านเนี่ยไม่มีคุณภาพที่ดีจริงเนี่ย การที่รับประกันนานขึ้นก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้น คำว่า3ปีเนี่ยไม่ได้ว่าขยายไปเพื่อจะ รับประกันแค่ว่าถ้าจะค่าซ่อมจะเพิ่มขึ้นอะไรแต่เรามีความมั่นใจว่าคุณภาพงานของเราที่ทำออกไปเนี่ยเราสามารถรองรับ มีคุณภาพเราเนี่ยออกมาสามารถเราคิดว่าการที่เรารับประกัน3ปีก็ไม่ไปทำให้คอสเราเพิ่มขึ้นมากแต่อย่างใดครับ
ค่ะค่ะ อยากให้อธิบายนิดนึงในส่วนของการที่เราร่วมมือกับ partner ค่ะ CRD เราจะเข้าไปทำในรูปแบบไหนยังไงคะจะรับก่อสร้างเหรอหรือรับออกแบบหรือว่ายังไงอะคะช่วยอธิบายตรงนี้หน่อย
ครับ ครับ เท่าที่คุยกันเลยนะครับตอนนี้ก็คือว่า
ค่ะค่ะ
ออกแบบเนี่ยก็คงมีบริษัทรับออกแบบมาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เราเข้าไปปุ๊บเราก็จะเริ่มเข้าไปในการรีวิวแบบนะครับ คำว่ารีวิวแบบก็คือว่าดูตรงไหนวัสดุดู ตรงไหนที่ต้องเพิ่มเติมความแข็งแรงบ้างอันไหนที่
ค่ะค่ะ
ใช้วัสดุที่มันสามารถคงทนถาวรขึ้นนะครับ
ค่ะ
ประหยัดหมายว่าประหยัดในแง่ของคือ ในรูปของเราจะทำเรื่องของสเกลอะฮะหมายว่าถ้าทำสเกลใหญ่เนี่ย วัสดุส่วนไหนที่จะทำให้ลดทอนการสูญเสียลงได้บ้างเพื่อทำให้คุณภาพดีขึ้นใช้งานคงทนขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
ราคาถูกลงครับลักษณะนี้ฮะจะเป็นกลยุทธ์ความร่วมมือกันอีกมิติหนึ่งนะครับ
อืม อืมค่ะแล้วอย่างนี้ในรูปแบบของการมีรายได้ให้กับ CRD เราจะมีรูปแบบเข้าแบบไหนยังไงเป็นสัญญาต่อปีหรือว่าเป็นต่อโครงการหรือว่ายังไงอะคะ
ครับถ้าคิดว่ากลยุทธ์นี้โอเคนะฮะ success นะฮะเราสามารถสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าเราได้ดีนะผมว่าตัวนี้เราก็คงมีงานประจำของบริษัทพันธมิตรเราก็จะมีสินค้าที่
ค่ะ
ส่งมอบให้ลูกค้าได้ทำตามกำหนดตามเวลาด้วยคุณภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรายได้ สิ่งเหล่านี้บ้านพักอาศัยเนี่ยมันเป็น เหมือนกับเป็นรายได้ประจำของบริษัทอสังหาอยู่แล้วนะครับถ้าเราสามารถทำพัฒนาไปด้วยกันได้ว่าสิ่งที่มอบให้ลูกค้าเนี่ยในราคาที่ไม่สมราคามากๆเลยถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วถูกมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดรายได้ประจำของCRD ขึ้นมานะครับโดยการร่วมมือพันธมิตรเราอาจจะมีพันธมิตรเพิ่มขึ้นอีกนะฮะอย่างเช่นว่าถ้ามีงานมากขึ้นเนี่ยพันธมิตรเราก็อาจจะเป็นโรงงานที่ทำกับชิ้นส่วนสำเร็จรูปนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะเพิ่ม co หมายว่าเกิดการ cooperation กันมากขึ้นนะครับทำให้เกิดส่งมอบสินค้าที่ดีกับลูกค้าได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะตอนนี้มีคุยกับลูกค้าหรือยังคะว่าจำนวนโครงการหรือว่ามูลค่าโครงการที่เราจะเข้าไปร่วมกันมันมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับก็ตอนนี้ก็คุยกันดูก็จะมีประมาณสัก 2-3 โครงการนะครับ
ค่ะ
ก็มูลค่าก็ประมาณ300กว่า400นะครับแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นมูลค่าโครงการทั้งหมดนะครับเฟสในการพัฒนาก็คง
อืมอืมอืม
ค่อยๆขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่เราพร้อมที่เราคิดว่าถ้าเกิดมัน งานมันต้องเร่งด่วนขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถโคพันธมิตรของเราที่ว่าทำชิ้นส่วนสำเร็จรูปอะไรกันออกมาทำให้การงานสามารถส่งมอบได้เร็วนะครับ
ค่ะ อืม
ภายใน1ปีหรือปีครึ่งอะไรเงี้ยเราก็สามารถขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะอยากจะส่งมอบงานให้ทาง เขาเรียกว่าผู้ลูกค้าต่ออีกทียังไงครับ
อืมค่ะค่ะตรงนี้เรามองว่ามันจะเสริมส่วนไหนให้
อืม
CRD อะคะในอนาคตถ้าเกิดว่ามัน success จริง
ก็คือมันก็จะเหมือนกับเป็น recurring income ของเรานะครับ ถ้าตอนนี้เรามี recurring income นี่ประมาณสักปีหนึ่งสัก300ล้าน400 ล้านอะไรเงี้ยฮะมันก็จะทำให้ดีเพราะว่าภาวะรับเหมาก่อสร้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีภาวะที่งานล้น
ๆค่ะ ค่ะ
ซบๆบ้าง
มือ ในภาวะที่งานขาดมืออะไรเงี้ยมันก็เหมือน
ค่ะค่ะอ่า
sine curve อะไรไปถ้าเราเอาตัว เหมือนกับสร้างรายได้ประจำเราขึ้นมา อาจจะไม่ใช่เป็นรายได้ที่สร้างกำไรอย่างหวือหวาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เลี้ยงบริษัทได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ลดค่าใช้จ่ายลดค่าดำเนินการลงได้อย่างมากมายเลยนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะโอเคนี่ก็คือธุรกิจที่จะขยายออกไปในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ทีนี้ธุรกิจเดิมรับเหมาหน่อยค่ะทางผู้บริหารมองปี65เนี่ย ธุรกิจรับเหมาจะเป็นยังไงบ้างแล้ว CRD เรามีแผนแล้วก็กลยุทธ์ยังไงบ้างคะสำหรับปี65
รับเหมาก่อสร้างปี65นะครับ เรามองว่าน่าจะถ้าเกิดภาวะปกตินะฮะไม่รวมนับงานบ้านที่เราจะรับต่อที่คุยให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือว่าเราก็ยังคิดว่าแนวโน้มมันก็ยังพอ ก็ไม่น่าต่ำกว่าปี64นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็อยู่ประมาณหลักพันอะไรเงี้ยฮะนะครับ
อืมอืมอืม
800พันแต่ถ้ารวมของไอ้ตัวที่เราพูดถึงเนี่ยก็อาจจะทำให้รายได้เราขยับขึ้นไปเป็นพันอัพนะครับพันล้านอัพ
ค่ะ อืมอืมแล้วก็ได้ยินข่าวว่าล่าสุดมีการได้รับงานในส่วนของการบริหารจัดการขยะ สัญญาใหม่แล้วด้วย
ครับใช่ครับเราเพิ่งเซ็นสัญญา งานขยะเชียงใหม่มูลค่างาน500ล้านนะครับ
ค่ะค่ะ
ในระยะเวลา5ปีนะครับคิดว่าจะ เริ่มที่จริงสัญญาเซ็นไปแล้วนะครับแต่ว่า ต้องมีการต่อรถอะไรจะเริ่มทำงานเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่เดือนมีนาปี65เป็นต้นไปครับ
อืม
ค่ะตอนนี้เรามีงานบริการจัดเก็บขยะเนี่ยที่ไหนบ้างนะคะ
มีที่เชียงใหม่นะครับมีที่ปากเกร็ดมีที่ลำปางครับ
ค่ะรวมมูลค่าแล้วเท่าไหร่นะคะ ถ้ายังไม่รวมงานใหม่
1,300 ล้านนะฮะทั้งหมดมูลค่านะครับ
โอ้1,300 บวกเข้ามาเพิ่มอีก500ล้านใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อไม่ครับตัวที่500นี่รวมอยู่
โดย อ๋อรวม
อ๋อรวมแล้ว
แล้วครับ
แล้วรวมแล้ว
รวมแล้วอ่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วโปรเจกต์ใหม่ๆล่ะคะเรามองว่ามันจะมีออกมาไหมแล้วจะมีงานใหม่ได้มาเข้ามาเนี่ยมากน้อยขนาดไหนคะเราประมาณการยังไงบ้าง
งานจัดเก็บขยะนี่คงต้องทยอยขึ้นมาเป็น เรื่อยๆนะครับที่เราคิด
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราคิดว่างานที่เราอยู่ในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยคงจากที่เราเคยไปทำมาเนี่ยก็น่า เราก็พยายามดูจากการตอบสนองของลูกค้าชาวบ้านนะฮะที่เราไปจัดเก็บขยะไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ
feedback กลับมาดีนะฮะหมายว่าการพอพึงพอใจในการที่บริษัทไปจัดเก็บขยะนะครับหรือถ้าสร้างความพึงใจให้ลูกค้าเนี่ยเราคิดว่าในปี 65 นี้แล้วเชียงใหม่แล้วปี 66 นี่ก็จะได้น่าจะได้เพิ่มอีกนะครับปี 66 67 อะไรเงี้ยทยอยเพิ่มขึ้น เราคาดว่าปีหลังจากปี 65 ที่เราได้รับงานเชียงใหม่ 500 ปี 66 เนี่ยนะฮะเราก็น่าจะได้ประมาณ 500 ถึง 1,000 นะครับเพิ่มขึ้น
อืมแสดงว่ามันมีงานตรงนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ครับจริงๆมันเป็นงานจัดเก็บขยะเนี่ยนะฮะต้องถือว่า มันเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ยังไงคะ
ไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่เทศบาลท้องถิ่นอะไรนะเขาทำไม่ดีนะแต่ว่ามันมีปัญหาเยอะมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายแรงงานมันมี
อืม
ค่ะ
ปัญหาเรื่องการควบคุมคนงานเนี่ยมันค่อนข้างจะทำได้ยากนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ให้เอกชนทำเนี่ย มันทำให้ประสิทธิภาพดีกว่าลดการสูญเสียได้มากกว่า
ค่ะ
ทำงานแล้วอาจจะเรียกว่าคุ้มนะครับ
อืมนะคะอยากทราบ margin การจัดเก็บขยะนี้
อืมอืมอืม
margin เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับเราค่อนข้างพอใช้ได้ ตัวเลขที่ผ่านมาก็อยู่ที่สองหลักนิดๆนะครับ
อืมประมาณ
อืม
10-15% อย่างนี้หรือเปล่าคะคือ
ก็ประมาณสักสองหลักต้นๆดีกว่า
อ๋อนี่ถ้าสองหลักนี่บอลจะเดาว่า 99%แล้ว
<laughs> สองหลักต้นๆต้นๆมากๆต้นๆมากๆครับ
อ่ะโอเคโอเค ค่ะค่ะค่ะอ่ะโอเควันนี้ก็เต็มอิ่มสุดท้ายค่ะบอลอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยเพราะว่า CRD นี่เป็นหุ้นที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ภาคเหนือด้วย
ครับ
นะคะอยากมีอะไรอยากฝากถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก CRD มากขึ้นนะคะ
ครับผมก็พูดในฐานะ CEO นะครับว่า ก็อยากให้ความมั่นใจผู้ถือหุ้นนะครับว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ย CRD ก็จะมีผลงานที่ ดีออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้นักลงทุนเนี่ยติดตามข่าวสารของ CRD อีกนิดนึงนะครับก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรแต่เราคิดว่าเราก็คงพยายามไม่ทำให้ ผู้ถือหุ้นของเราเนี่ยรวมทั้ง stakeholder ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเนี่ย ผิดหวังเราพยายามจะทำในสิ่งที่ ดีๆให้กับทุกอย่างนะครับทั้งสังคมสิ่งแวดล้อมของเราเองเราอยากจะเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างของเชียงใหม่ที่ดีสำหรับคนเชียงใหม่ นะฮะเสนอสินค้าที่ดีสร้างมิติใหม่ๆให้กับ
ค่ะ
คนเชียงใหม่สร้างมิติดีๆให้กับประเทศหมายความว่าเราทำธุรกิจเรามีความมุ่งหวังว่าเราคงไม่ได้เอา มาจิ้น เยอะๆแต่เราต้องการแมสเราต้องการการบริหารงานที่ กำไรต่อหน่วยไม่มากนะครับแต่ว่าเราทำดีแล้วก็พยายามทำขยายงานให้คุ้มค่ากับลงทุนตอบแทนผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ด้วยตัวเลขที่ดีตอบแทนลูกค้าเราด้วยคุณภาพสินค้าที่ดีนะครับเราติดตามCRD ให้ดีแล้วกันนะครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอสแล้วก็พี่จิมในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ